บ้านไหนมาอยู่
ต่ำผลิต เป็นเลย
ไป อ่า มาแล้วสัญญาณมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้สัญญาณบดีอีกแล้วนี่ มาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ระเบียบวาทะศิลป์สุขุสุขนครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้น่ารัก ทุกทุกท่าน
สวัสดีพี่น้องป้องไป
เสียงไผ่เนาะ
ท่านผู้ชมที่กำลังรับชม
สวัสดีอาจารย์อองแอง
ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปท่านผู้ชมที่กำลังรับชมในขณะนี้ทุกทุกท่านครับผม
กองเดาเสด็จ ไปบวชซะ <laughs> ส่งคือพระมหาคักไว้ ส่งนี่ไม่เอาผ้าเหลืองมาใส่ไป
โอ้ยว่า
<laughs> เออ
เมื่อก็เจ้าบวช
เออ
คนหนึ่งหนีไปหนีบวช องค์นี้ละวสันมาฟัง
เออ
องค์ที่ยี่สิบสี่ป่ะ
เออ
เนี่ยอ่อนแห่แห่ดนอะไรก็เขาเจ้ากันเมากวนเมาหนักกันเลยเนาะ บวชที่บวชเลยฮะ
หนีบวชเล่นมา
นี่บวชเลยวะ
สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบท่านครับสวัสดีครับ มาครับกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับผมบรรยากาศสดๆครับหนาเวทีมือนี้เฮ้า ทำการแสดงอยู่ บ้านโพนครับ บ้านโพนอันนี้ตำบลโพนทองเด้บ่แม่นสีดาเด้ ตำบลโพนทองอำเภอเชียงยืน เออเพิ่นเพิ่นใส่นี่แหละไปถามมาแล้ว สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบครับกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับ สวัสดีสี่ร้อยครับผมสวัสดีครับ เด้งมาเทละร้อย <laughs> อ่ะไปเยี่ยมหลังเวทีครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีเอาเอาเอา เออ เออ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 
เอา
สวัสดียามมื้อแลงพ่อ ได้ยังกินแรง
เออ
เออ
มัจฉาตากแดด มัจฉาตากแดด
ปลาแดดเดียว
อันนี้มันยังก่อนนี่
อันนี้อาหารปลาแน่นอนเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ยังก่อนนี่
ซุปหน่อไม้เส้นหมี่
ชัวร์จังสัน
อันนี้
เป็นเจียน
เจียนหน่อยก็ตัวเจ้าจะเห็นมากเนี่ย
สุดหน่อไม้เสร็จมีกับมี
เออผมมีเสียงจานสิมีเสียงไงจ้ะ
เอาไปนะ
เจ้าหน้าที่
เจ้าว่าเจ้าหน้าที่โบกรถ ไม่เน่าก็ได้ขับไปก็ได้เห็นแม่แม่ยืนข้างรถเราไปยืนซ่อมซ่อมมาเลยเปิดกระจกฟัง เฮ้ย แล้วก็หันมาหารถไฟเป่าใส่เกียร์ถอยหลังเหยียบมิดดัง เกือบไปแล้ว
ยังพี่หลอกอยู่
ไม่
สวัสดีห้าร้อยครับผมสวัสดีครับบรรยากาศสดๆพี่น้องหลังเวที พี่พ่อกำลังกินข้าว
กินข้าวแล้วก็ช่วยกินหวานด้วยเนาะ
หนึ่งไปไหนพ่อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเบิ่งขั้วว่าไม่ยังกิน นี่แต่ข้าวว่า คุณแม่ แม่สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าภาพไงคุณแม่สุภาพคนสวย ป้าแป้งปันพม่า
<laughs>
เฮ้ยมื่อนี้ได้ยังมาสู่ลูกสู่เต้า
อะไร ผัดวุ้นเส้นปลาทอด แล้วก็ตำบักม่วง
อืม นี่ครับ
หลายอย่าง
โอ้ลูกมากกว่าท่านเลยตัวนี้ เอาท่านบุญเจนอยู่เดี๋ยวกิน สวัสดีหกร้อยท่านครับ วันนี้ต้องขอบคุณ คุณแม่สุภาพ เฮ็ดกับเขามาตอนลูกตอนหลานหลังวิธี อันนี้เฮ็ดยังอีกตับบักฮุง
ตับบักฮุงปอบักม่วงไปทา
ว้าย
ตับบักฮุงไปทาพี่น้องมึงก็ไปเนี่ย บริการ
ซึ่งปอบักม่วง
ทั้งตับบัก
ซึ่งตับบักฮุง เอา
มาสมัครเป็นแม่ครัวนี่นะ
ติดตั้งเครื่องเสียงเสร็จยังเสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วครับเครื่องเสียงเสร็จแล้วครับ
แม่สมัครเป็นแม่ครัวมันจะรับบ่บุญ